อีกเรื่องหนึ่งครับที่ผมอยากจะพูดมากนะครับ เพราะวันนี้เป็นพระสังฆาธิการ
ครับ
ผมอยากให้มหาหมีเนี่ยนะฮะพูดถึงกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่สิบเอ็ด กับกฎมหาเถรสมาคมกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่สิบเอ็ดว่าด้วยการลงนิคหกรรม
ครับ
พระทำผิดกันเยอะมากพระสังฆาธิการแม้แต่พระเถระชั้นผู้ใหญ่ก็ไม่รู้
ครับ
กับกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่สิบสี่ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนพระสังฆาธิการ
ครับ
ไอ้สองบทเนี้ย เป็นบทหลักเลย ในการที่จะลงโทษพระธรรมดากับพระสังฆาธิการ ว่ามันทำยังไง ท่านต้องรู้เอา เอาแบบ รวบยอด ไม่ต้องลึกเอาให้ท่านปฏิบัติได้เชิญมหาหมีเลยครับ
ครับ ครับผม
กฎกฎสิบเอ็ด มันจะเกี่ยวกับเรื่องหนึ่งห้าเจ็ดนะครับหนึ่งห้าเจ็ดความผิดต่อเจ้าพนักงาน
คือ คือที่ต้องย้ำกฎมหาเถรสมาคมสองฉบับเนี่ยครับเนื่องจากว่า
ปัญหาเยอะ
มีปัญหาในทางปฏิบัติครับ คือคือปกติเนี่ยครับ ถ้าพระสังฆาธิการท่านพูดถึงกฎมสฉบับที่สิบเอ็ดว่าในการลงนิคหกรรมเนี่ย ท่านก็จะคิดถึงเรื่องพระธรรมวินัย เพราะว่าตามพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ระบุว่า พระที่จะได้รับการลงนิคหกรรมเนี่ยก็คือมีความผิดที่เป็นผิดพระธรรมวินัยใช่ไหมครับ ความผิดมีอยู่สองอย่างก็คือผิดพระธรรมวินัยเรียกว่าปัณณติวัชชะ ผิดทางโลกคือโลกวัชชะเอาเป็นว่าความผิดทางธรรมกับทางโลกแล้วกัน ทีเนี้ย ในการร่างกฎมหาเถรสมาคมขึ้นมาเนี่ยครับมันย้อนแย้งกันอยู่สองฉบับเนื่องจากว่ามีปัญหาในทางปฏิบัติแล้วพระสังฆาธิการถูกฟ้อง ต่อศาลอาญาทุจริตเยอะมาก เนื่องจากว่าใช้แล้วผิดฝาผิดตัว เอาหลักก่อนครับหลักในการลงนิคหกรรมก็คือต้องเป็นความผิดพระธรรมวินัยใช่ไหมครับพระเดชพระคุณ ถ้าผิดละเมิดจริยาพระสังฆาธิการไม่เกี่ยว ผิดกฎหมายทางโลกก็ไม่เกี่ยว เอาเป็นว่าถ้าผิดปัณณติวัชชะคือละเมิดพระธรรมวินัย ละเมิดพระวินัยก็คืออะไรก็คือเป็นความผิดที่เป็นครุกาบัติกับมัชฌิมะกับลหุกาบัติ อาบัติปาราชิกสังฆาทิเศษไล่เรียงลงมานะครับเรียกว่าเป็นความผิดที่ต้องได้รับนิคหะก็คือนิคหกรรม ทีเนี้ยนำไปสู่การที่มีนักกฎหมายยกร่างกฎกฎ มหาเถรสมาคมฉบับที่สิบเอ็ด ว่าด้วยการลงนิคหกรรม แล้วในกฎเนี่ยไม่ต้องสงสัยเลยครับว่ากฎเนี่ย ใช้กับพระที่ผิดพระธรรมวินัย แต่กระบวนการเนี่ยครับ คนที่ยกร่างให้มหาเถรสมาคมเนี่ย ท่านไปหยิบประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาทั้งฉบับมาไว้
ยกมาเลยครับเป็นดุ้นเลย
ยกมาทั้งกระบี่เลยครับ
ยกมาเลย
ปัญหาก็คือว่า ในการเอาผิดพระที่ผิดพระธรรมวินัยเนี่ย พระมีสองส่วน ส่วนที่หนึ่งก็คือเป็นพระสังฆาธิการแล้วผิดพระธรรมวินัย ส่วนที่สองก็คือเป็นพระภิกษุธรรมดา แล้วผิดพระธรรมวินัย ก็ต้องได้รับการลงนิคหกรรมตามวิธีการที่กำหนดในกฎสิบเอ็ด ซึ่งมีละเอียดยิบตั้งแต่ผู้กล่าวหา ผู้กล่าวโจทย์นะครับเป็นคฤหัสถ์เป็นภิกษุปกตตัตหรือเป็นใครหนึ่ง สอง สาม สี่เขาบอกละเอียด นำไปสู่การแจ้งข้อกล่าวหาการไต่สวนมูลฟ้องเบื้องต้น นำไปสู่การยื่นพยานหลักฐานการเรียกให้มาชี้แจงแก้ข้อกล่าวหา
เรียกเรียกโจทย์จำเลยเหมือนกันเลย
เหมือนกันเลยครับ
เหมือนในปวิอาญาเลยครับเหมือนกัน
ครับนำไปสู่การลง นิคหกรรมก็คือสรุปแล้วก็วินิจฉัย แล้วก็มีองค์คณะตุลาการสงฆ์ชัดเจน นำไปสู่การพิพากษาชั้นต้น การร้องทุกข์การ การอุทธรณ์และการฎีกาเอาละจบแค่นี้ แล้วปัญหาคืออะไรครับปัญหาก็คือว่าการลงนิคหกรรมไม่มีปัญหาก็ทำตามนี้แหละครับ แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่า ในการ ลงโทษหรือพิจารณาความผิดของพระที่เป็นพระสังฆาธิการล่ะ จะทำอย่างไง ในเมื่อในกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ยี่สิบสี่ว่าด้วยการแต่งตั้งและถอดถอนพระสังฆาธิการ เขาเขียนแค่ว่าจริยาพระสังฆาธิการการละเมิดจริยาพระสังฆาธิการ แล้วก็วิธีปฏิบัติในการ ลงโทษ แต่ ไม่มีแนวทางเหมือนกับที่เขียนไว้ตามกฎสิบเอ็ด มีแต่ข้อสี่สิบเอ็ดที่ระบุว่า ผู้บังคับบัญชาระดับบนสามารถที่จะปลดได้ใช่ไหมครับก็คือให้ออกจากตำแหน่งได้ก็คือปลดหย่อนนั่นแหละครับ แต่เขาไม่ได้เขียนว่าปลดหย่อนอีก ก็นำไปสู่การปฏิบัติที่ผิดหลงก็คือว่า เจ้าคณะพระสังฆาธิการท่านปลดเลยครับ ละเมิดจริยาพระสังฆาธิการปลดเลยครับใช้ข้อสี่สิบเอ็ดปลดเลยแต่ไปปลดหนึ่งให้พ้นปลดออกซึ่งเป็นอาบัติหนักเอ้ยซึ่งเป็นเรื่องหนักครับ เป็นการปลดตามอาญาสงฆ์ซึ่งคนที่โดนปลดฐานให้พ้นหรือปลดออกเนี่ยครับ ถือว่ามีความผิดอาญาสงฆ์ไม่สามารถกลับมาดำรงตำแหน่งพระสังฆาธิการได้อีกแทบจะตลอดชีวิต เนื่องจากว่าในกฎมสฉบับที่ยี่สิบสี่เนี่ยยังเขียนระบุว่า คนที่เป็นพระสังฆาธิการเนี่ยต้องมีคุณสมบัติคือต้องไม่ถูก ปลดให้พ้นจากตำแหน่งฐานละเมิดจริยาพระสังฆาธิการร้ายแรง เหตุทุจริตหนึ่ง สอง สาม สี่หรือประประพฤติชั่วอย่างร้ายแรง
มีมีมีถอดถอนมีปลด
ฮะ
บางห้ามาตราห้าสิบสี่อ่าอ่า
ห้าสิบสี่ครับผม ที่นี่ปัญหาคือว่าเอ้า
ไอ้ข้อสิบสี่ข้อห้าสิบแปดห้าสิบสี่
ตอน ตอนที่มีการสอบสวนพระที่ละเมิดพระธรรมวินัย ทำไมมีกระบวนพิจารณาละเอียดยิบจนถึงชั้นอุทธรณ์ฎีกา แต่เวลาปลดพระสังฆาธิการซึ่งเป็นพระเถระผู้ใหญ่ที่มีอำนาจทางปกครองถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐด้วยนะครับ พระสังฆาธิการได้รับนิตยภัต เป็นเจ้าพนักงานตามความในประมวลกฎหมายอาญา
ครับ
ใช้อำนาจในทางปกครองสงฆ์ให้คุณให้โทษได้ และเจ้าคณะพระสังฆาธิการมีตั้งแต่ระดับต้นจนถึงสมเด็จพระสังฆราชสมเด็จพระราชาคณะ
ใช่ ใช่
กรรมการมหาเถรสมาคมชั้นหิรัญญบัตรชั้นพรหมชั้นธรรมชั้นเทพชั้นราช
ครับ
ชั้นสามัญ ไล่มาจนกระทั่งชั้นต่ำไปหาชั้นสูง แต่เวลาปลดทำไมไม่มีกระบวนวิธีพิจารณาที่ละเอียด
ลงนิคหกรรม
ครับที่นี่ปัญหาคืออะไร ปัญหาก็คือว่า พอมีการร้องว่าพระเถระรูปใดละเมิดจริยาพระสังฆาธิการ ท่านรูปนี้เป็นเจ้าวาดแต่มีการใช้ตำแหน่งโดยมิชอบ เจ้าคณะผู้ปกครองก็ออกคำสั่งปลดเลย แล้วใช้กฎยี่สิบสี่ ก็เหมือนจะง่ายครับปลดแล้วท่านก็ไปนะครับ แต่ตั้งแต่ปีห้าเก้าเป็นต้นมาหลังจากมีการตั้งศาลอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบ ภาคหนึ่งถึงภาคเก้าทั่วประเทศครับ แล้วก็อาญาทุจริตกลางที่กรุงเทพมหานคร พระสังฆาธิการที่ถูกปลดโดยกฎมสฉบับที่ยี่สิบสี่นั้นนะครับ ท่านไปร้องทุกข์กล่าวโทษแจ้งความดำเนินคดีพระเถระผู้ใหญ่ ต่อศาลอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบฐานปฏิบัติละเว้นปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบและศาล รับพยานหลักฐานเข้าไปไต่สวนมีมูลพิจารณาถึงขั้นที่จะว่าเอาติดคุกติดตารางด้วยครับ ปัญหาคืออะไรครับปัญหาก็คือว่าเอ้า มันก็ต้องเห็นใจพระเถระท่านด้วยนะว่าตกลงว่ากฎมหาเถรสมาคมไม่ได้เขียนไว้ชัดใช่ไหมครับพระเดชพระคุณ เขียนไว้แค่สั้นๆว่าสามารถใช้อำนาจปลดได้แล้วจะทำยังไง ผมก็เลยกราบเรียนว่าเอ้า ที่จริงน่ะมันเป็นการยกร่างที่ผิดฝาผิดตัว คนที่เขายกร่างน่ะ เขาบอกว่าให้ไปใช้ประมวลวิธีพิจารณาความอาญาตามที่เขาไปใส่ไว้ในกฎสิบเอ็ด ก็คือกระบวนการมีตั้งแต่การกล่าวหาการกล่าวโทษการตรวจพยานหลักฐานนะครับการตั้งคณะกรรมการก็คือตุลาการสงฆ์การลงวินิจฉัยนิคหกรรมและการอุทธรณ์ฎีกา ต่อหนึ่ง สอง สาม สี่ไล่ไปถึงมหาเถรสมาคม แต่ว่าเราไม่ได้บอกกันอย่างนี้ไงครับก็เลยทำให้พระสังฆาธิการเราไม่รู้ไม่เข้าใจท่านก็เลยปลดง่ายๆแล้วถูกฟ้องกันเยอะมากครับผมในปัจจุบัน
ยึดเปิดเปิดเอ่อ มาเอ่อกฎกฎยี่สิบสี่ข้อห้าสิบหกท่านดูข้อห้าสิบหกนะเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูกฎยี่สิบสี่
ครับผม
ท่านดูนะ กฎยี่สิบสี่ ห้าสิบหก ข้อห้าสิบหกเลยครับ ที่มหาหมีผมจะเสริมมหาหมีเมื่อกี้ อ่าท่านดูนะครับ พระสังฆาธิการรูปใดต้องอธิกรณ์ท่านดูตรงนี้นะ นี่หมายถึงพวกท่านเลยนะพวกพระคุณเจ้าทั้งหลาย หรือถูกฟ้องเป็นคดีอาญาอันนี้คือฟ้องในศาล และอยู่ในระหว่างการพิจารณาหรือวินิจฉัย หรือมี กรณี อะไรนะมีต้องหาว่าละเมิดพระจริยาสังสังฆาธิการอย่างไรและอยู่ในระหว่างการสอบสวนท่านเห็นไหมนะสอบสวน เวลาท่านอ่านนะพระสังฆาธิการรูปใดต้องอธิกรณ์ หรืออยู่ในระหว่างการสอบสวน
สอบสวนครับ
คำว่าสอบสวนเนี่ย
ครับ
นะแล้วก็อันนี้ให้พัก
ครับ
สอบสวนนะ
ให้พัก
ให้พักอันนี้คือแค่พักนะ
ครับ ครับ
แค่นี้ กฎหมายเถรสมาคมเขียนไม่ชัด
เขียนไม่ชัดครับ
แค่ว่าสอบสวนท่านถูกพัก คำว่าสอบสวนท่านต้องใช้กฎไหน ถ้าตามที่อธิบายต้องใช้กฎสิบเอ็ดใช่ไหมครับ การลงนิคหกรรม ต้องตั้งกรรมการสอบ ระดับสูงขึ้นไป สอบแล้วเป็นเรื่องเป็นราว นะฮะ ถึงจะลงนิคหกรรม ท่านดูนะ การให้พักจากตำแหน่งนี่ขนาดพักนะ ยังไม่ออกนะ ให้พักตลอดเวลาที่พิจารณาหรือสอบสวน เราเป็นนักกฎหมายเนี่ยเรามาคุยกับมหาหมีนะ ทำไม เขาล่างเนี่ย ทำไมเขาไม่บอกว่าการที่ จะลงโทษ ละเมิดพระจริยาสังฆาธิการเนี่ย ต้องใช้กฎสิบเอ็ด ขนาดแค่กฎสิบเอ็ดเนี่ย ใช้สำหรับพระธรรมดา
ครับ
ยังเคี่ยวข้นเลยก็เอาปวิอาญาเลยมาใส่ แต่พอ พระ พระที่เป็นพระสังฆาธิการที่ใหญ่กว่าระดับกว่า คุณกลับไม่ไปบอกว่ากฎสิบเอ็ด อย่างนั้นพระก็เสียเปรียบ
ใช่ครับก็คือถ้าใช้ข้อสิบเอ็ดก็คือปลดใครก็ได้ครับ
ใช่ปลดใครก็ได้
อ่า ปลดย่อหย่อนได้หมดฮะ
เนี่ยครับเพราะว่าคำว่าสอบสวนเนี่ยต้องไปใช้กฎคำว่าพิจารณาและสอบสวนเนี่ยต้องไปใช้กฎสิบเอ็ดนะครับ
ครับ ใช่ครับ
อย่างที่ผมบอก ที่ผมยกตัวอย่างให้ก็คือว่า มีเจ้าอาวาสรูปหนึ่ง ถูกร้องเรียนเรื่องที่ธรณีสงฆ์ไปจัดการที่ธรณีสงฆ์เพราะเป็นรักษาการเจ้าอาวาส โดนวยาวัจกรกรรมการวัดร้องเรียน มีการสอบสวนลงนิกากรรมกฎสิบเอ็ด สอบสวนทั้งสองฝ่ายเลยถูกต้องหมดทุกอย่างลงหย่อนยาน ตาม กฎ ยี่สิบสี่
สี่สิบเอ็ด
สี่สิบเอ็ด
ครับ
ลงหย่อนยาน แต่ ท่านเป็นเจ้าคณะอำเภอด้วย กลับปลดท่านเลย ปลดเลยนะ โดยไม่อ่านอ่านกฎหมายตรงนี้ให้ดี เนี่ย เดี๋ยวครับอธิบายยังไม่จบท่านเดียว พอปลดปั๊บ ความไม่เป็นธรรมเกิดกับพระ ปรเมศพระจริยาสังฆาธิการก็คือพระสังฆาธิการทำไมไม่สอบอาตมาล่ะ ว่าอาตมาผิดตรงไหนในฐานะที่เป็นเจ้าคณะอำเภอ
ครับถูกปลดได้ง่ายๆ
เจ้าคณะตำบล นี่คือตัวอย่างที่เห็นชัด ผมต้องให้มหาหมีเนี่ยไปคุยกับเจ้าคณะภาค เจ้าคณะจังหวัดเถียงกันคอขึ้นเอ็นเลยเถียงกันตรงเนี้ย เถียงตรงเนี้ย
ก็คือผมก็มีข้อโต้แย้งแหละครับว่าสมมุติว่า พระเถระรูปหนึ่งท่านเป็นเจ้าคณะจังหวัดนะครับ เกิดมีผู้บังคับบัญชาที่สูงกว่าระดับจังหวัดบอกว่าท่านย่อหย่อน ไอ้คำว่าย่อหย่อนนี่มันกว้างมากเลยนะครับ
ถ้าไปปลดปลดเจ้าคณะแขวะเจ้าคณะภาคเจ้าสมเด็จเนี่ยทำไง
ถ้าถ้าเจ้าคณะหนจะปลดเจ้าคณะภาคบอกว่าท่านย่อหย่อนย่อหย่อนก็คือว่าในภาคมีอธิกรณ์เยอะเหลือเกิน ซึ่งบางครั้งก็เหนือความควบคุมของท่านนะฮะ
ใช่
มันก็จะง่ายเกินไปผมก็เลยบอกว่า ผมก็เลยกราบเรียนว่ากรณีที่กฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ยี่สิบสี่ใช้คำว่าสอบสวนเนี่ย ต้องใช้วิธีการ ตามปวิอาญา
ใช่
ก็คือที่เขาไปวางไว้ในกฎสิบเอ็ด
ใช่
เราไม่ได้บอกว่าให้ใช้กฎสิบเอ็ดนะครับ เราให้ใช้วิธีการตามกฎสิบเอ็ดให้ใช้วิธีการนั้นเลยก็คือหนึ่ง เรื่องที่ถูกกล่าวหานั้นน่ะมีมูลหรือไม่มีพยานหลักฐานเสริมหรือไม่เรียกเข้ามาแล้วมา คนที่ร้องนะครับเรียกแล้วเข้ามาหรือเปล่า ถูกไหมครับมีตัวตนหรือเปล่าสอง มีการแจ้งข้อกล่าวหาเขาโดยชอบตามกฎสิบเอ็ดหรือไม่ แจ้งข้อกล่าวหาแล้วให้เวลาเขาในการนำพยานหลักฐานเข้าสืบหักล้างหรือไม่ สืบหักล้างแล้วเนี่ยมีการสรุปสำนวนโดยคณะกรรมการนำไปสู่การวินิจฉัยทำความเห็นไปที่ท่านเจ้าจังหวัดหรือเจ้าคณะภาคในการปลดเขาหรือไม่ แล้วท่านเจ้าคณะจังหวัดหรือเจ้าคณะภาคซึ่งเป็นผู้บังคับระดับสูงเนี่ยท่านมีมติโดยชอบสั่งการลงมาในการปลดให้พ้นหรือไม่
อ่า
เพราะฉะนั้นเลยเป็นที่มาของทุกวันเนี่ยคณะสงฆ์ท่านทำนะครับ
ครับทำแล้ว
พอมีกระบวนการนี้ขึ้นมาท่านตั้งอธิกรณ์เลยครับ
อ่านี่ผมจะเล่าให้ฟังอีกเรื่องหนึ่งนะครับนี่เรื่องเกิดขึ้นจริง
ครับ อันนี้ชัดเจนนะแล้วเป็นเป็นคดีความด้วย
อันนี้ชัดเจนก็คือว่า เอ่อ ที่ธรณีสงฆ์ในวัดเนี่ย ที่ผมไปทำอยู่มูลที่ไปทำอยู่เนี่ยนะฮะ ปรากฏว่า สัญญาเช่ามันจะหมดวันที่สามสิบเอ็ดธันวา ปีหกหก แล้วเจ้าอาวาสรูปใหม่เนี่ย ที่เป็นตาอยู่นี่แหละ ท่านไม่ยอมให้ต่อ ฝ่าย ผู้เช่าที่ธรณีสงฆ์ ก็เลย ร้องเรียนเป็นบัตรสนเท่ ไปยังเจ้าคณะแขวง เจ้าคณะแขวงนี่นะครับเป็นพวกเดียวกัน ปรึกษาเจ้าคณะเขต เรียก เจ้าอาวาสเนี่ยเข้าไป แล้วบอกว่าท่านเนี่ย มีหนังสือบัตรสนเท่ยี่สิบแปด ธันวา ปีหกห้านะปีหกห้านะหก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 
ครับ
หกหก
ครับ
อ่าปีหก แล้วสั่งพักเลย สั่งพักเลย สั่งพักเสร็จก็เอารักษาการ ในวัดนี่แหละมาเป็นรักษาการ นะ ตัวรักษาการก็ออกประกาศเลย ว่าจะไม่มีการทำสัญญาใดๆทั้งสิ้น แล้วก็รายงานเรื่องนี้ไปยังเจ้าคณะกทม เจ้าคณะกทมก็เลยถามเจ้าคณะเขต ว่า ก่อนที่ท่านจะพัก เจ้าอาวาสเนี่ยท่านตั้งกรรมการสอบแล้วหรือยัง ต่อต่อหน้า รองภาคด้วยนะ ต่อหน้ารองภาคต่อหน้าคณะสงฆ์กทมด้วย ท่านบอกว่ายัง ยังไม่ได้มีตั้งกรรมการ นะแล้วก็ยังไม่ได้มีการสอบสวนแต่ท่านมาพัก เนี่ย พักตามมาตรานี้เลยมาตรายี่ เนี่ยเมื่อกี้เนี่ย ที่ผมชี้ห้าสิบหก วรรคสองเนี่ย เนี่ยห้าสิบหกวันนี้เนี่ย นี่แค่พักนะท่านนะ แค่พักนะ ยังไม่ออกนะ ยังต้องทำเลยเนี่ยไอ้วรรคสองเนี่ย เสร็จแล้ว วันที่สองมกราเรียกมาวันที่ สองมกรา เจ้าคณะกทมก็เลยมีหนังสือ ไปยังเจ้าคณะแขวงผ่านเจ้าคณะเขต ให้คืนตำแหน่ง ให้กับเจ้าอาวาส เสียโดยดี เสียโดยดี เพราะว่าท่านไม่ได้ตั้งกรรมการสอบตามกฎสิบเอ็ด เนี่ยเพราะว่ามีการสอบ มีการสอบ และพัก ห้าสิบหกเนี่ยการพักเนี่ย ปรากฏว่า หลังจากนั้นเนี่ย พอเจ้าคณะแขวงไปให้รายงานเจ้าคณะเขตรายงานเจ้าคณะแขวงเสร็จ ไม่ปฏิบัติตาม มีหนังสือสวนมาเลย บอกว่า ได้ดำเนินการ ตั้งคณะกรรมการสอบขึ้นมาแล้ว มีการพิจารณาแล้วหนึ่งปาก กล้านะ ท่านว่าเจ้าคณะแขวงเจ้าคณะเขตกล้าไหม ผมว่าเขาดูอยู่แหละ ผมไม่เอ่ยชื่อวัด และผมจะบอกว่าอะไรจะเกิดขึ้น กล้ามาก รายงานเท็จต่อผู้บังคับบัญชา ว่ามีการตั้งกรรมการสอบแล้วที่สำคัญรู้ไหมฮะ มีการบันทึกเทป ในขณะที่มีการสอบถามเจ้าคณะเขตด้วยว่ามีการตั้งหรือไม่ตั้งเขาบอกไม่มีท่านเลยแทงมาเลยบอกว่าให้คืนตำแหน่ง ไอ้นี่ผิดหนึ่งเลยนะ ผิดหนึ่งคือรายงานเท็จทำเอกสารเท็จ หนึ่งห้าเจ็ดนี่ โดน ผิดสอง หลังจากนั้นแล้ว นะครับ ก็เรียกเจ้าวาดเนี่ยไป แขวงเขตเรียกไป ต่อหน้าคณะสงฆ์ประมาณเจ็ดรูป นะฮะ แล้วก็สอบถาม ตั้งย้อนหลังนะตั้งย้อนหลัง สอบถาม คืนตำแหน่ง คืนตำแหน่งให้ ในวันที่น่าจะไม่ผิดก็คือวันที่ มันน่าจะเป็นที่แปดคืน แต่ในระหว่างนั้นเนี่ย รักษาการเจ้าวาดไปทำสัญญาเช่ากับเจ้าของที่สมประสงค์ ทำสัญญาเลย ปัญหาที่เกิดขึ้นมาก็คือว่า ในการทำสัญญาเนี่ย เจ้าวาดรูปใหม่ไม่รู้เลยว่ารักษาการเนี่ย ไปหัวกับเจ้าของที่ดิน ไปหัวกับผู้เช่าที่ดินของของวัด โดยความร่วมมือของเจ้าคณะแขวงเจ้าคณะเขต แล้วก็พระอีกมวลรวมเจ็ดรูป เรื่องนี้เนี่ย เป็นเรื่องที่กทมหนักใจมาก ร้องเรียนมายังมูลนิธิทนายกองทัพธรรม ผมถึงบอกไง ว่ากฎหมายเถรสมาคมฉบับที่ยี่สิบสี่เนี่ยมีปัญหา มีปัญหา พระอ่านแล้วไม่เข้าใจ เพราะไม่คิดว่าจะไปใช้กฎสิบเอ็ด ก็ท่านคิดดูขนาด basic basic ยังใช้กฎสิบเอ็ดสอบพระแทบเป็นแทบตาย แต่เพราะเป็นพระจริยาเฮ้ยไม่ต้องสอบ ปลดเลยมันไม่ได้ มันเป็นไปได้ยังไงนี่พระชั้นผู้ใหญ่เลยอย่างนั้นก็ปลดสมเด็จได้ดิ แล้วก็มีปัญหาที่ สกลนคร ใช่ไหมที่บอกไอ้เรื่องนี้
ครับ
ก็มีปัญหาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ต้องระวังนะ
ณตอนนี้ พระทั้งเจ็ดรูป โดนมูลที่ทนายกองทัพธรรมฟ้องอยู่ที่ศาลอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง เรื่องนี้เลย ผมเลยบอกให้ครับ เราฟ้อง เราเป็นทนายให้ในฐานะมูลนิธินะ ทำแทนเจ้าอาวาสเจ้าอาวาสฟ้องนะเพราะเขามาร้องเรียนเรา นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงที่ผมอยากจะถ่ายทอด ว่าการละเมิดพระจริยาสังฆาธิการ ต้องใช้กฎสิบเอ็ดลงนิกากรรม ต้องสืบสวนสอบสวนไต่สวนมูลฟ้องเป็นโจทก์จำเลยเป็นเรื่องเป็นราวเลย ไม่ใช่ไปสอบสวนคุยกันสองสามคำก็ปลดเขาเลยอ่ะไม่ได้ครับ ผิด แสดงว่าเจ้าคณะแขวงเจ้าคณะเขตเนี่ยไม่ได้ดูกฎหมายให้ดี นี่คือเรื่องใหญ่เลยนะครับ